เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า 16 ข้อที่เป็นข้อยกเว้นทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่ะ
คุณกำลังโดนตำรวจไล่ล่า เพราะในรถคุณมียาบ้าอยู่ 2,000 เม็ด
ตำรวจยิงปัง
เจ็บขาไปรักษาพยาบาลเบิกไม่ได้
จ่ายเอง
เพราะคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PRCfinancial กับเรื่องการเงินต้องใส่ใจนะครับตอนนี้พูดถึงข้อยกเว้นของการเบิกประกันสุขภาพ
ต้องใส่ใจ ใช่ครับ
เนาะตอนที่3แล้วนะ
ใช
อันนี้เรื่องนี้ยังคงเพจเดือดมันอย่างยาวนานยาวเนื่อง
่ คือตอนที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเล่าถึงว่าสาเหตุที่เรายังแฟกซ์เคลมประกันไม่ได้
แฟกเคมก็คือการเบิกหน้าการแบบรักษาเสร็จปุ๊บเบิกประกันปั๊บ
หน้างาน เบิกกับโรงพยาบาลทันที หรือต่อยอดมาถึงการที่เราเบิกกับบริษัทประกันไม่ได้เลยเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง เหตุผลแรกก็คือเรื่องของภาวะที่เป็นมาตั้งแต่ก่อนทำประกันเนาะ
เคยมีอาการโรคบางอย่างมาก่อนแต่ไม่ได้บอก
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราแก้ได้ง่ายๆด้วยการแถลงความจริงตอนทำประกันแล้วให้บริษัทประกันเนี่ยพิจารณาตามนั้น
อยากดูละเอียดละเอียดเดี๋ยวไปดูตอนที่แล้วได้
ครับต่อมาก็คือเรื่องของมาตรฐานและความจำเป็นทางการแพทย์ว่าการที่เราเจ็บป่วยแล้วเขามอบการรักษาอะไรที่มันเกินเลยให้กับเราหรือเปล่า
ครับ
เช่นบางเคสที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลแต่ถ้าเราเลือกที่จะนอนเองแบบนี้การนอนเองครั้งนั้นก็จะเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้ คราวนี้เรามาดูหัวข้อสุดท้ายว่าการเบิกเคลมไม่ได้เนี่ยมันมักจะเกิดจากเรื่องของข้อยกเว้นต่างๆใช่เวลาทำประกันสุขภาพเนี่ยคปภ.เนี่ยเขาจะกำหนดมา21ข้อเนาะแต่บริษัทที่เราทำเนี่ยเขาเอามาแค่16ข้อนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า16ข้อที่เป็นข้อยกเว้นทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ข้อยกเว้น
ข้อยกเว้นทั่วไปคือ general exclusion
ครับ
คือทุกคนโดนหมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็น personal exclusion คือข้อยกเว้นจำเพาะเจาะจงกับบางคน
โดนเฉพาะบางคน
ใช่ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีประวัติสุขภาพอยู่แล้วเคยเจ็บป่วยในส่วนไหนมาเขาก็จะได้รับข้อยกเว้นของส่วนนั้นๆซึ่งไม่ได้โดนทุกคนโดนเฉพาะคนนั้นๆนั่นเอง
โอเค
นะ ซึ่งไอ้ข้อยกเว้นของบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงที่เรื่องของจุดที่เขาเคยเป็นมาก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีภาวะร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เช่นมีความดัน เบาหวาน หรือ น้ำหนักเกินสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบกับโรคที่จะไม่คุ้มครองโดยตรงแต่อาจจะกระทบกับเบี้ยประกันที่เขาต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่น ที่เขาต้องจ่ายแพงกว่าก็เพราะว่าเขามีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนั่นเอง ทีนี้เรากลับมาที่ข้อยกเว้น16ข้อที่เป็น general exclusion ดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
นะข้อแรกบริษัทประกันเนี่ยจะไม่คุ้มครองภาวะที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดไม่ใช่แค่เป็นมาก่อนการทำประกันละคือมันเป็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะยกตัวอย่างเช่นเกิดมามีนิ้วก้อยขวา2นิ้ว
โอ้ อ๋อ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่า บอกตั้งแต่ตอนเริ่มทำนะว่าเวลาที่เรามีอะไรที่ผิดปกติไปจากคนอื่น
อา
จุดนั้นถ้าต้องแก้ต้องจ่ายเอง
อ๋อ
ก็คือเบิกไม่ได้ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการรักษา
อ๋อแต่ว่าส่วนอื่นก็คือได้รับความคุ้มครองปกติ
ยังคุ้มครองทุกอย่างปกติอยู่ยกเว้นแค่จุดนั้นนั่นแหละ
อา โอเค
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า general exclusion หรือข้อยกเว้นที่โดนทุกคนมันจะสะท้อนมาสู่ข้อยกเว้นรายบุคคลได้
อืม
กลายเป็น personal exclusion ได้
อืมๆๆ
นะแต่ว่าไอ้ที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะยกเว้นไปตลอดเขาก็จะมีข้อยกเว้นของข้อยกเว้นอีกทีหนึ่ง
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาทำประกันไปแล้วเกิน1ปีแล้วอาการของสิ่งที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนั้นน่ะมันดันมาปรากฏหลังอายุ16ปีแบบเนี้ยก็ยังคุ้มครองอยู่ ยกตัวอย่างเช่นบางคนมีภาวะ ผนังหัวใจรั่วตั้งแต่เกิดแต่ไม่รู้มาก่อนนะว่าเป็น แล้วก็อาการไม่ปรากฏด้วย
อืม
จนกระทั่งโตขึ้นมานะเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำประกันสุขภาพให้ และหลังจากที่ประกันสุขภาพคุ้มครองเกิน1ปี
อืม
และอายุเกิน16ปี
อืม
อาการเหล่านี้ดันมาปรากฏในภายหลัง
อืม
แม้คุณหมอจะบอกว่าเป็นภาวะที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด
อืม
แต่กรณีนี้ก็ยังคุ้มครองอยู่
อา
ข้อ2บริษัทประกันจะไม่คุ้มครองการเสริมสวยหรือการแก้ไขปัญหาผิวพรรณและภาวะแทรกซ้อน
อืมเสริมสวยเหรอ
ม องง่ายๆเวลาที่เราอยู่ดีๆ ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแต่แค่อยากสวยขึ้น การสวยขึ้นในครั้งนั้นไม่ใช่การรักษาโรคจริงไหม
อ๋อ
ซึ่งไอ้ค่าเสริมสวยเนี่ยไม่ได้ถูกนำไปคำนวณรวมในเบี้ยประกันที่เขาจ่ายไปการเสริมสวยจึงอยู่ในข้อยกเว้นข้อหนึ่งนั่นเอง
อืมอย่างงี้ถ้าเกิดว่าแบบ โดนยิงปากทะลุเป็นรูอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาต้องซ่อมแบบว่ารูตรงปากอย่างเงี้ยอันนี้ถือเป็นเสริมสวยเปล่า
อันนี้ไม่ถือว่าเป็นเสริมสวยอันนี้บาดเจ็บจริงนะ
อ้าวเหรอแต่ถ้าเกิดแบบงี้ประกันจะพูดไหมว่าแบบเหมือนกับบอกว่าเอาจริงๆเอาแค่เนื้อๆไปอุดๆอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็แบบเออกินเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอต้องรักษาตามสภาพจริงไหมซึ่งถ้าเกิดว่าการรักษาตามสภาพนั้นเนี่ยบังเอิญทำออกมาแล้วทำให้เขาสวยขึ้นอันนั้นเป็นผลพลอยได้
อา อา
ซึ่งการรักษาทั้งหมดถ้ามันเป็นไปตามสิ่งที่คุณหมอต้องทำเพื่อการรักษาแบบนี้จะเบิกได้
โอเค อาโอเค
นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะมันรวมไปถึงอาการแทรกซ้อนด้วย
อืม
ยกตัวอย่างเช่น เราไปทำซิลิโคนนม
อ
ทำนมปลอมนะ
สมมุติแบบพี่ภูบอกว่าแบบอยากมีนมครับอีพี่ภูก็เลยไปผ่าตัดทำนมมาปุ้ง มีนมใหม่2อัน
มีนมละ
แต่ว่าดันเกิดการติดเชื้อ
ซิลิโคนแตก
เออบางอย่าง
แล้วเวลา ซิลิโคนแตกเนี่ยมันต้องรักษาละจริงไหม
อืม
มันเปลี่ยนจากความสวยเป็นโรคละ
สมมุติแล้วกันว่าไม่รู้เป็นโรคอะไรเนาะเราก็ไม่ใช่หมอเกิดอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เกิดเป็นโรคจากไอ้ที่ไปเสริมมาเนี่ย
อุบัติเหตุน่ะถ้ามันไม่ได้เป็นผลสืบเนื่องนะจากการที่เราไปเสริมสวยเนี่ย
อา
แบบเนี้ยรักษาอุบัติเหตุไปตามปกติเบิกได้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าการที่เราใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วมันดันเกิดผังผืดเกิดซีสต์เราต้องเอาออก
ที่เป็นผลมาจากการเสริมเต้านี้อา
อัน ใช่สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นผลสืบเนื่องจากการเสริมสวยเบิกไม่ได้
จ่ายเอง โอ้พระ
นะเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นนะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบรถเบรกแรงเกินไปนมแตกแล้วก็แบบอันนี้ก็คือเข้าอุบัติเหตุเนาะ
ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะ
อ๋อ นี่เป็นตัวแทนที่ดีเนาะแบบว่าอะไรไม่ชัวร์ก็บอกไม่ชัวร์
ยังฟันธงไม่ได้จริงๆนะแต่อุบัติเหตุเนี่ยยังไง
เออ บางเจ้าเขาบอกกับเราว่าแบบโอ๊ยได้ชัวร์โอ๊ยได้แน่นอนอะไรอย่างงี้เปล่า
รู้ก็บอกว่ารู้ไม่แน่ใจก็บอกไม่แน่ใจนะครับ
<chuckles> อะฮะ ดีครับ
ข้อยกเว้นถัดมาคือการตั้งครรภ์ทำไมล่ะใช่มันไม่ใช่โรคครับ
อ๋อ
มันคือภาวะปกติของมนุษย์ในการ ตั้งท้องจริงไหม
อ้าว
คุณมีเพศสัมพันธ์คุณตั้งครรภ์นะคุณคลอดบุตรแบบเนี้ยก็ไม่นับว่าเป็นการรักษา
ครับ ก็คือเบิกประกันสุขภาพไม่ได้
ใช่ซึ่งมันจะรวมไปถึง
อา
ภาวะผิดปกติจากการตั้งครรภ์ด้วยพวกโรคแทรกซ้อนต่างๆ
อ้าวเหรอ
แม้จะเป็นโรคก็ตามแต่อันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเบิกไม่ได้ภาวะมีบุตรยากการคุมกำเนิดแปลงเพศอันนี้เบิกไม่ได้
อ๋อไม่ครอบคลุมอืม
ใช่นะต่อมาคือการกินยาหรืออาหารเสริมหรือทำอะไรก็ตามเพื่อเป็นการชะลอวัย
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อยกเว้นเพราะว่าจริงๆแล้ววัยของเราที่มันล่วงเลยไปตามเวลามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
อา
มันไม่ใช่โรคแต่ถ้าคุณอยากจะดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยหรือต้องกินอะไรสักอย่างเพื่อทำให้คุณดูเด็กขึ้น
อืม
อันนั้นก็ไม่นับว่าเป็นการรักษา
เช่นอันนี้แบบว่าโอ๊ยเป็นผลข้างเคียงจากอาหารเสริมตัวหนึ่งมาแล้วก็ต้องรักษาอย่างเงี้ยคือประกันก็อาจจะไม่ได้ดูแลเหรอ
อันนี้ลึกแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการกินยาเหล่านั้นจะเบิกไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของการชะลอวัย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อาๆๆ
แต่การเจ็บป่วยอาหารเป็นพิษจากการกินอะไรที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดโรค
อา
อันเนี้ย ให้ดูเป็นเคส by เคสสมมุติว่าถ้าไม่ได้เกิดจากยาที่กินเมื่อครู่นี้ก่อนนะท้องเสียจริงๆจากการที่เราไปกิน
อาๆๆ
ส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ย
เออ
แล้วท้องเสียรุนแรงต้องให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยคุณเข้าไปนอนเลยคุณแอดมิดเถอะอย่างเงี้ยคุณป่วยจริงนะ
อาๆ อาๆ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจก็ต้องปรึกษาตัวแทนก่อน
อา
เนาะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะต้องกินอะไรเพื่อชะลอวัยแล้วมันท้องเสียเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าอันนั้นมันเป็นของดีจริงหรือเปล่าเนาะ
<laughs> ถ้าพูดถึงเป็นอาหารเสริมว่าหมอประจำช่องเขาก็จะไม่ค่อยแนะนำให้กินอยู่แล้วครับบอกว่าอยากกินก็กินมีตังก็กินไป
ใช่ไหมครับ
ถ้าสะดวกจะกินก็กินแต่ว่าดูแลความปลอดภัยของตัวเองนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะหมอมีหน้าที่คือจ่ายยาเป็นหลักเนาะเราก็ไม่ได้บอกคนไข้ว่าอ๋อไปหาอาหารเสริมกินนะครับตัวนี้ดีนะครับตัวนั้นดีนะครับเพราะอาหารเสริมมันไม่ใช่กลไกรักษาโรคเนาะ
อืม
ถ้ามีตังก็แล้วแต่แต่ดูแลสุขภาพตัวเองนะอะไรเงี้ยกินเกินกินอะไรมาไม่รู้นะไม่เกี่ยว
อืม
โตแล้วดูแลตัวเอง
อืม ข้อยกเว้นต่อมาคือการขอพักฟื้น
อ่า หมายถึงว่าคนไข้ขอเอง
ใช่เพราะว่าอย่างการที่เราเข้าพักรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน
ครับ
สมมุติว่า หมอบอกว่าคนไข้กลับบ้านได้
กลับบ้านไปได้แล้ว
แต่คุณขออยู่ต่อ
เขาอยู่ต่อนะหมอ
อันเนี้ยคุณจ่ายเองนะส่วนที่คุณอยู่ต่อ
อ่า
นะเป็นข้อยกเว้น
มันเหมือนมันไม่ก็ไม่จำเป็นกับแบบการรักษาแล้วใช่ไหมอา
ใช่ คือจริงๆแล้วคุณไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อก็ได้คุณไปพักฟื้นที่บ้านก็ได้
อาๆอาๆ
คุณไม่จำเป็นต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลที่จะไปเบิกกองกลางของกองทุนประกันจริงไหม
อา
แต่ก็มีข้อยกเว้นของเรื่องนี้อยู่ก็คือแบบประกันบางอย่างเขาก็จะให้เบิก follow up ได้
อืม
คือคุณพักรักษาเป็นผู้ป่วยในไปแล้วคุณมา follow up คุณอาจจะเบิกได้อีกครั้งหรือ2ครั้งในรอบ30วัน
อืม
เนาะถ้าแบบเนี้ยก็อาจจะไม่นับว่าเป็นการขอพักฟื้น
อืม
แต่เป็นการที่หมอเรียกมา follow up
โอเค
นะต่อมาคือความผิดปกติเกี่ยวกับสายตาเช่น การทำเลสิก
อา
หรือการทำแว่นตา
อืม
นะคือสายตาเนี่ยมันเป็นภาวะทางธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ที่อาจจะแปรเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม
อืม
แสดงว่าอะไรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยจริงไหม เราใช้สายตาในที่มืดๆทำให้สายตาเราเสียไวขึ้นแบบเนี้ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อยกเว้นของเรื่องนี้อีก
อืม
นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องรักษาต้อหิน
อืม
ต้อหินคือภาวะที่ตาเริ่มขุ่นมัวมองไม่เห็นละ
อา
เวลารักษาเนี่ยเขาต้องใส่ monofocal lens
อืม
แต่ว่าเวลาที่เทคโนโลยีในโลกเนี่ยมันผ่านมาเรื่อยๆมันก็มีเลนส์ที่นอกจากจะรักษาต้อหินแล้วยังสามารถรักษาเรื่องของสายตาได้ด้วยคือแก้สายตาไปด้วยในตัว มันจะชื่อว่า
อืม
multifocal lens อ้าวแล้วแบบนี้เราจะเบิกยังไงล่ะบริษัทประกันก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเพราะบริษัทประกันบอกแล้วว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในข้อยกเว้นจะไม่เบิกให้แต่ถ้าเป็นเพื่อการรักษาและไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นก็จะทำการเบิกเคลมให้จริงไหม
อืม อา
แสดงว่าถ้าต้องรักษาโรคต้อหิน คุณจะเบิกค่า monofocal lens ได้ แต่ ถ้าคุณ ต้องซื้อ monofocal lens เพื่อการรักษาต้อหินในราคา 20,000 บาทแต่ คุณต้องแก้โรคสายตาไปด้วยอยากแก้สายตาไปด้วยซึ่งแก้สายตานี่เบิกไม่ได้
อืม
แล้ว multifocal lens ราคา 50,000 บาท
อืม
เคสนี้คุณก็จะเบิกได้แค่ส่วนของ 20,000 บาทนั่นเอง
ส่วนต่างที่เราสมัครใจจะซื้อเราก็จ่ายเองงี้อา
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาก็แฟร์ไม่ได้หมายความว่า
อาๆ
ในเนี้ย แก้เรื่องสายตาไปด้วยใช่ไหมงั้นอยู่ในข้อยกเว้นหมดเลยไม่ใช่
อืม
ส่วนที่มันจะต้องรักษาต้อหินมันก็เบิกได้
อา
นะ
โอเค
ต่อมาคือ ข้อยกเว้นในเรื่องของการทำฟัน ใส่ฟันปลอมนะ
อืม
การใส่ครอบฟันหรือรากเทียมนะ
อืม
พวกเนี้ยคุณต้องไปคลินิกทันตกรรม แล้วค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคลินิกทันตกรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจของค่ารักษาพยาบาล
อืม
ที่คุณซื้อ
อา
ประกันสุขภาพที่มีค่ารักษาพยาบาลแบบทั่วๆไปนะก็จะไม่มีความคุ้มครองในส่วนนี้เพราะส่วนนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นประกันกลุ่ม
อา
ของบริษัทที่เขาอาจจะมีค่าทำฟันให้ หรือแม้แต่ประกันสังคมที่มีค่าทำฟันให้
อ๋อ 900 บาทต่อปี
ปีละ 900 บาทถูกต้องทั้งนี้ก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันก็คือถ้าการทำทันตกรรมครั้งนั้น ต้องทำเพราะเกิดจากอุบัติเหตุ
อา
การทำฟันในครั้งนั้นก็จะเบิกได้ใน
อ๋อ
วงเงินค่ารักษาพยาบาลที่มีแต่ก็ยังยกเว้นครอบฟันกับฟันปลอมอยู่นะ
อา
ข้อยกเว้นต่อมาเรื่องของการบำบัดสารเสพติดหรือยาเสพติด
โอ้
ใครก็ตามที่เอาตัวเองไปเสพติดกับอะไรสักอย่างแล้วดันป่วย อันนี้คุณทำตัวเองการบำบัดสารเสพติดหรือยาเสพติดจึงเป็นหนึ่งในข้อยกเว้น นั่นเอง
ฉันขอให้เธอเบิกไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอเพราะว่าเธอทำตัวเองนะจ๊ะ
ต้องบอกว่า
เออ
เราไม่สามารถนำเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันไม่ใช่เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคุณทำตัวเองอะจริงไหม
<chuckles> อันนี้เหมือนแบบว่าต้องรับผิดชอบการกระทำหน่อยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการบำบัดก็ไม่รวมเนาะ
<chuckles> อ๋อ
ต่อมาสำคัญมากก็คือเรื่องของภาวะทางใจหรือโรคทางจิตเวช
อ๋อ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าประกันสุขภาพเนี่ยคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลทางกาย แต่ไม่รวมทางใจ
อา
จริงๆเนี่ยคนที่มีภาวะทางจิตเวชเนี่ย ถ้าแถลงการเอาประกันภัยตั้งแต่แรกนะทำประกันสุขภาพแต่แรกแล้วแถลงไปว่า กินยาซึมเศร้าอยู่หรือมีภาวะทางจิตเนี่ย บริษัทประกันมีโอกาสที่จะไม่รับตั้งแต่แรก
อ๋อ
เพราะว่าความเสี่ยงของคนกลุ่มนี้มากกว่าคนทั่วๆไปคนกลุ่มนี้อาจจะคิดสั้นหรือทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับตัวเองมีโอกาสสูงกว่าคนที่ไม่มีภาวะในเรื่องนี้
อ๋อ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปหา คุณหมอจิตแพทย์นะรักษาโรคทางจิตเวชก็จะเป็นหนึ่งในข้อยกเว้นนั่นเอง
อืม
ข้อต่อมาคือเรื่องของการปลูกฝีและวัคซีน
อา
เข้าใจง่ายๆพวกนี้ไม่ใช่การรักษาแต่เป็นการป้องกัน
อืม
ซึ่งก็ควรทำนะ แม้จะไม่ใช่การรักษาที่จะเบิกได้นะครับ
ไปฉีดวัคซีนต่างๆแต่ว่าเอามาเบิกกับประกันไม่ได้นะอะไรอย่างงี้เออ
ใช่แต่ก็แนะนำว่าควรทำก็ดีกว่าที่คุณจะไปเจอโรคเหล่านั้นในภาวะที่มันรุนแรงมากขึ้นจริงไหม
ๆบางคนเขาแบบเหมือนแต่ก็ซื้อประกันไปแล้วไม่ฉีดแล้วกันก็ได้ไหม
ซื้อประกันไปแล้วเลือกที่จะไม่ฉีดเลยมันก็ได้อยู่แหละแต่ว่าคุณอยากจะป่วยด้วยโรคเหล่านั้นแบบรุนแรงหรือเปล่าใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ต้องรับความเสี่ยงเนาะเออ
ถ้ามีโอกาสฉีดเพื่อบรรเทาความรุนแรงของโรคได้ก็จะดี
อา อา
และต่อให้คุณเป็นอะไรที่มันรุนแรงขึ้นมาก็ขอให้มั่นใจว่าสัญญาที่คุณทำไว้มันจะรักษาการเงินของคุณไว้ดีต่อได้
อืม
ต่อมาคือเรื่องของการรักษาแพทย์ทางเลือกแพทย์ทางเลือกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบ่งต้อของแพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนฝังเข็ม
หรือ ฝังเข็มของแพทย์แผนจีน
อา
คือประกันสุขภาพเนี่ยครอบคลุมการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน
อา
อาจจะไม่รวมแพทย์ทางเลือกรวมไปถึงไม่รวมแพทย์เถื่อนด้วย แยกก่อนนะแพทย์เถื่อนกับแพทย์แผนไทยกับจีนเนี่ยไม่เหมือนกันนะแพทย์แผนไทยกับจีนเขาก็มีไลเซนส์ของเขา
มีใบประกอบของเขาเออ
ใช่แต่แพทย์เถื่อนเนี่ยอันนี้คุณเถื่อนเลยคุณไม่มีใบประกอบถึง
เถื่อนนี่คือเหมือนแบบเป็นแพทย์ที่อยู่นอกระบบอย่างงี้เหรอ
พวกคนที่แอบอ้างเป็นหมอนั่นเอง
อาเออๆ
นะ ข้อยกเว้นต่อมาคือการที่คุณหมอรักษาให้กับคนในครอบครัว
อ๋อ
รักษาให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอเอง
เออๆๆ
รักษาให้กับบุตรหรือญาติของตัวเอง
อืม
มันมีโอกาสที่จะเกิดผลประโยชน์แอบแฝงหรือ conflict of interest
อ๋อ
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อยกเว้นในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล
อาๆๆ
นะแต่ว่าในส่วนเนี้ยเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่าควรจะมีไหมเพราะ หากฉุกเฉินจริงๆเลี่ยงไม่ได้จริงไหมที่หมอจะต้องช่วยคนใกล้ตัว
เออ ใช่
นะข้อยกเว้นถัดมาคือการฆ่าตัวตายหรืออัตวินิบากกรรม
อา Suicide
คือคุณ ตั้งใจทำร้ายตัวเองแล้วคุณบาดเจ็บ
เออ
แล้วคุณก็ไปรักษาพยาบาล แบบเนี้ยเบิกค่ารักษาไม่ได้
อ๋อ
แต่ยังเบิกประกันชีวิตได้นะถ้าคุณตายจริง
อา
และต้องตายหลังจากที่ทำประกันชีวิตไปแล้ว1 ปีถูกต้อง
1 ปีอาจำได้พี่ภูเคยพูดไว้
ต่อมาคือการ
เออ
บาดเจ็บจากการหลบหนีจากการกระทำผิดคุณกำลังโดนตำรวจไล่ล่าเพราะในรถคุณมียาบ้าอยู่ 2,000 เม็ด
ตำรวจยิงปัง
เจ็บขาไปรักษาพยาบาลเบิกไม่ได้
จ่ายเอง
เพราะคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
อา
และข้อยกเว้นสุดท้ายของการยกเคสนี้ก็คือสงครามการจลาจลหรือแม้แต่ภาวะที่มีการประกาศกฎอัยการศึกถ้าคุณเข้าไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์เหล่านั้นแล้วคุณบาดเจ็บ การบาดเจ็บครั้งนั้นจะนับว่าเป็นข้อยกเว้นของการเบิกค่ารักษาพยาบาล
อ๋อ
จริงๆยังมีข้ออื่นอีกซึ่งบริษัทที่เราทำงานอยู่มีแค่16ข้อนี้
อา
นะหลายๆคนมองว่าเอ้าเราโรคเอสล่ะบางที่ไม่คุ้มครองโรคเอส
อืม
แต่ ของที่นี่นับว่าโรคเอดส์อยู่ในความคุ้มครองถ้าไม่ได้เกิดขึ้นก่อนการทำประกัน
อ๋อ
นะ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องของข้อยกเว้นต่างๆที่เราเอามานำเสนอกันอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาที่เราไปโรงพยาบาลแล้วมันยังเบิกไม่ได้มันอาจจะเกิดจากภาวะที่เป็นมาก่อนการทำประกันหรือความจำเป็นทางการแพทย์ในการรักษา
อืม
หรือข้อยกเว้นต่างๆที่ไล่เรียงให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง
อื อย่างลึกอย่างลึก
<laughs>
แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเข้าใจมากขึ้นแล้วนะ เราก็เชื่อว่าคนที่ฟังพี่ภูเล่าเมื่อกี้ก็น่าจะเข้าใจในเงื่อนไขต่างๆที่มันมีขึ้นมาเพราะว่าเขาก็พยายาม ปกปักรักษาตัวเองด้วยเนาะเพื่อที่จะได้แบบรักษาเงินกองทุนที่ทุกคนเอามารวมตัวกันไว้ใช่ไหมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องถูกจ่ายออกไปอย่างมิชอบ
อืม อืม ใช่ แล้วก็มันก็จะสะท้อนมาถึงการรักษาการเงินฝั่งบุคคลที่จะมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันมาทำให้การเงินของเราพังทลายไปนั่นเอง
โอเค
ซึ่งที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบอกเลยว่าเราคงจำได้ไม่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับตัวเอง ไปโรงพยาบาลก่อน
ครับ
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลยื่นบัตรประชาชนแล้วนอนเลย ให้เขาจัดการต่อ
อืม
ถ้ารอดเรามาว่ากันหลังจากนั้น
อา
วินาทีที่เราเข้าอย่าลืมบอกตัวแทน หรือตัวแทนอาจจะรู้จากการที่มีสัญญาณจากโรงพยาบาลส่งไปเข้าบริษัทประกัน
อา
ตัวแทนก็จะต้องเข้ามาดูแลบริการ
โอเคโอ้โฮรู้สึกแบบเราลงลึกกันมากแล้วก็ ลึกแต่ว่าเข้าใจได้เนาะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ทางรอดทางการเงิน
อืม
เนาะต้องพูดอย่างงี้แล้วกันนะครับเรายังมีอีกหนึ่งตอนที่คิดว่าจะต้องทำคือจับคุณหมอมาเจอกับคุณตัวแทน
เฮ้ย
นะฮะ
โอมจะมานั่งตรงนี้เหรอ
ใช่เราต้องให้พวกเธอได้พบปะกันสักหน่อยแล้วล่ะ
มา <chuckles>
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมเตรียมนวมมาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาจะเตรียมนวมมาด้วย
<laughs>
เดี๋ยวแล้วคุณยังไม่ได้เล่าเรื่อง คุณหมอคนนั้นเลยอาจารย์หมอเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้รอเล่าตอนที่พี่ภูเขามาปะทะกับพี่โอมแล้วกันนะฮะทุกคน
อ่ะ มา
<laughs> ฝากติดตามไปด้วยครับถ้าเกิดชอบเนื้อหานะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามเนาะเกี่ยวกับ เงื่อนไขต่างๆหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ภูเขาถ้าตอบได้เนาะก็จะตอบถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวลองไปค้นๆมาให้ถ้าอันไหนละเอียดเกินไปนะครับอาจจะต้องติดต่อเข้ามาเนาะโอเคฝากกันไปครับกับเป็นไรคลับครับผม
คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณครับ
เจอกันตอนหน้านะครับ